มารับลมตอนเย็นบางครั้งเมย์ก็มารับลมตอนเย็นที่นี่นะคะแต่ว่าวันนี้ก็แวบมานะคะก่อนจะเลยไปธุระนิดนึงเนาะมาดูท้องฟ้าแต่เมย์ก็ยังรู้สึกว่ากล้องเมย์ทำไมมัวๆเดี๋ยวนะคะนี่ก็เป็นท้องฟ้าตอนกลางคืนนะคะทุกคนไม่มีคนอยู่นะคะตรงนี้มีเมย์ยืนอยู่คนเดียวแล้วก็มีคนเดินผ่านเท่านั้นเองนะคะมันก็เป็นคอนโดมิเนียมนะคะโอ้โหแสงไฟสวยดีเหมือนกันนะนี่โอ้แสงไฟอันนี้นี่เองทำให้มันเปลี่ยนไปนะคะน้ำตอนนี้จะมองไม่เห็นนะคะพี่น้องมืดจริงๆแล้วนี่เป็นท้องฟ้าตอนกลางคืนนะคะนี่จะบันทึกไว้ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะคะลมตรงนี้เย็นเย็นนะพี่น้องงานลอยกระทงตรงนี้คงจะคึกคักเหมือนกันนะตรงโน้นท่าน้ำตรงโน้นน่าจะลอยที่สุดนะคะพี่น้องตรงโน้นมีฟ้าแลบแวบๆนะคะลมแรงเหมือนฝนจะตกนะคะเอ้ายังอุตส่าห์มีเรือนักท่องเที่ยวอีกเดี๋ยวมาดูก่อนมากลับเรือตรงนี้นี่เองนะคะกลับเรือที่ไหนเสียดายจังเลยมันมืดเนาะมันควรจะสว่างกว่านี้อุ๊ยฟ้าแดงฟ้ามาเร็วๆนางจะไปแล้วแหมหรือว่าจอดนิ่งๆอ๋อนางก็ไม่ปิดไฟซะด้วยนะคะเนี่ยไม่เห็นมันนิ่งอยู่ที่เดิมนานแล้วพี่น้องฝนก็จะตกแล้วแหละเมย์คิดว่าเมย์คงได้กลับบ้านแล้วนะคะอืมฟ้าแลบระยะไกลมากนะคะกลางคืนนะคะอันนี้ที่ไม่ใช่งานลอยกระทงนะพี่น้องถ่ายตรงนี้หน่อยสว่างจ้ามากเห็นไหมฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นวัดขุนจันทร์นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดปากน้ำ ตรงนี้ก็วัดอับสรสวรรค์ นะคะ เลยไปนู่นเป็นคอนโดมิเนียมนะคะ สูงๆสองอันที่ จริงๆมีมากกว่าสองนะคะ ยืนอยู่ตรงนี้หอมดอกปีบมากนะคะทุกคน มีจะให้เห็นคอนโดมิเนียมนะ ขึ้นเป็นดอกเห็ดอยู่แถบๆอันนี้ก็คือเลียบทางรถไฟฟ้านะคะ รถไฟฟ้าบางหว่านะตรงนั้นที่คอนโดมิเนียมขึ้นเยอะๆนั้นนะคะ ไปแล้วไปแล้ว นะคะ โอ้โหฟ้าแลบ แปรปรา อากาศเย็นมากเลยนะคะทุกคนเหมือนหน้าหนาวเลยนะยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เย็น ฝนตกนะคะมันเย็นหนาวแผ่วๆเหมือนหน้าหนาวเนาะเหมือนอากาศเหมือนหน้าหนาว เหมือนหน้าหนาวแต่ว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วแต่ฝนกำลังจะตกด้วยนะคะทุกคนตอนนี้เนาะ โอ้เมย์ก็ไม่เข้าใจกล้องเหมือนกันว่ามัน นี่นะคะไฟดวงนี้ทำให้สีสันตรงนี้เปลี่ยนไปนิดนึง นะคะ ออกไปแล้วลำหนึ่ง ไม่น่าเชื่อว่าเวลาแบบนี้ก็มี คนมาเหมาเรือตอนกลางคืนด้วยนะคะ ชุบ นะคะบรรยากาศตอนกลางคืนของที่นี่นะคะ ไปและ ที่เมย์ถ่ายตรงนี้คือมันสว่างนะคะนอกนั้นก็ จะเป็นมุมเดิมๆที่เมย์เคยมาถ่ายนะคะต่างกันตรงเวลาเท่านั้นเองเนาะ ไม่น่าเชื่อเนาะ เราดูน่านฟ้ากรุงเทพยามค่ำคืนดีกว่านะคะ ดูไหมว่าฝนจะตกหรืออย่างไร แป๊บแป๊บแป๊บ ฟ้าแลบแป๊บแป๊บอยู่ตรงนี้นะคะ พอไม่ตั้งกล้องนางก็ไม่แลบแล้วค่ะทุกคน ชื่อ ทำไมเป็นสีแบบนี้ ตรงนี้ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะคะ ข้างเมนี้เป็นวัด อ่าวัดขุนจันทร์นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นวัดอับสรสวรรค์วัดอับสรสวรรค์ นะคะ ตรงนี้ก็เป็นวัดปากน้ำ วัดปากน้ำนะคะ ตรงนี้ก็เป็นชาวเรือที่อยู่ ไปจนถึงเมย์ก็ไม่รู้เขาจะดูไปแค่ไหนนะคะ เดี๋ยววันหลังมาก็จะแวะถามดูโอ้ ไม่น่าเชื่อยังมีเรือท่องเที่ยวอยู่อีกนะคะ แต่ถ้าลำใหญ่นี่น่าจะมากลับเรือเนาะ อันนี้มีลำใหญ่นะคะลำใหญ่นี่มาจากโรงแรมเนาะ อืมเมย์ได้ออกมาตรงนี้ตอนค่ำแล้วนะคะเมย์ก็มาถ่ายตอนกลางคืนให้ดูนะพี่น้อง เมย์เอากระเป๋าสตางค์หนีบจักแร้ไว้เดี๋ยวนางจะตกน้ำนี่ของแย่เลย ถ้าชาวเรือมาพอดีนางก็เก็บให้เมย์ได้แต่ว่า <laughs> ดูดิเหมือนตะเกียงยังไงไม่รู้นะคะ นี่ไม่มีคนแล้วก็มากลับเรือนั่นเอง พี่น้องลมตรงนี้เหมือนหน้าหนาวเลยนะคะอากาศเย็นเย็นเหมือนหน้าหนาว ทำให้เมย์นึกถึงบรรยากาศลอยกระทงเนาะคงจะดีไม่น้อยเลย ถ่ายไปตรงนี้ก็จะเป็นวัดนะคะเมย์ก็จะไม่ถ่ายเนาะ นะ นี่กลางคืนนะคะตอนนี้ ทุ่มกว่าๆจะไปสองทุ่มแล้วนะคะ อันนี้ขออนุญาตถ่ายนะคะเพราะว่า เอ่อมันเป็นมุมเดียวที่ดูสว่างอยู่ตอนนี้นะคะนอกนั้นจะมืดหมดแล้ว หลายคนคงจะถามเมย์ว่า มันน่ากลัวหรือเปล่ามายืนตรงนี้ตอนกลางคืนนะคะไม่น่ากลัวนะคะตรงนี้อยู่ใกล้ๆแล้วก็ คนพื้นที่ก็จะรู้จักกันหมด นะคะแล้วก็จะมี ประชาชนในละแวกนี้เดินข้ามไปข้ามมาอยู่นะคะก็ เมื่อก่อนเมย์ไม่เห็นมีไฟดวงนี้นะคะแต่ตอนหลังนี้เพิ่งจะมาติดทีหลังนะคะก็ทำให้ตรงนี้สว่างมาก ก็เป็นไฮไลท์ของที่นี่เมย์เห็นเรือกำลังมาอยู่